สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม ในวันนี้ผมก็ได้จับ M4 ทองครบรอบ 20 ปีนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็รู้สึกดีใจนะครับท่านผู้ชม แต่ในขณะเดียวกันผมเองก็รู้สึกเสียใจนะ นั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้า M4 เนี่ยแม่งไม่ใช่ปืนที่ผมชื่นชอบแต่อย่างใดเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะได้ปืนทองมาเล่น 3 วันเนี่ย แต่ผมยังคิดอยู่เลยนะครับว่าผมจะเอาเจ้ากระบอกนี้ไปยิงอย่างไรดีนะครับ เพราะเพียงแค่ในห้องทดสอบเนี่ยได้ลองเล่นแล้วดูกระสุนปืนของมันแล้ว ผมก็รู้สึกท้อแล้วนะ
Double kill.
ก็นี่แหละครับที่ผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ คืออันนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามตรงโดยส่วนตัวนะครับ ถ้าให้ผมเลือกเล่นระหว่าง M4 กับ M16 เนี่ย ผมขอเลือกเล่น M16 จะดีกว่านะครับ แน่นอนว่าท่านผู้ชมอาจจะฟังดูว่า เอ้ยไอ้โบ๊ทเอ็งตลกปะเนี่ย จริงจังปะเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าผมจริงจังนะครับ เพราะผมรู้สึกว่าผมเล่น M16 อ่ะได้ดีกว่า M4 ซะอีกนะครับและแน่นอนครับท่านผู้ชมหากคลิปนี้เนี่ยได้ลงเมื่อไหร่ นั่นหมายความว่าผมยิง M4 ทองได้นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยงั้นเราก็ตัดเข้าไปในเกมเลยก็แล้วกันนะ ให้ตายเถอะแม่งเล่นซะผมเกือบตายเลยนะครับเนี่ย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
รอเลยครับไม่มีความจำเป็นต้องรีบ ผมต้องทำยังไงผมถึงจะยิงมันได้คมขนาดนี้วะเนี่ย
Special point.
น่าเสียดายจังเลยอ่ะตรงทางท่อผมยิงเขาไม่ตายครับ ถ้าตัดตรงทางท่อได้เมื่อกี้นี้ผมก็เล่นง่ายแล้วครับท่านผู้ชม
限界直後の時点で。
อุตส่าห์ว่าจะได้หล่อสักหน่อยนึงอดหล่อเลยว่ะเฮ้ย
1 minute later.
แล้วทำไมทีมผมไม่มีใครตามผมมาเลยอะครับ
Special point.
そうか。
ผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่าเกมนี้เนี่ยเราต้องค่อยๆเล่นสุดๆไปเลยครับ เฮ้ย มันต้องอย่างนี้สิวะกระสุนปืนลูกรัก ถ้าออกแบบนี้นี่ผมรักแม่งตายเลยนะครับเฮ้ย ตรงทางคอมมีศัตรูเล่นอยู่ด้วยครับท่านผู้ชม แม่งเอ้ยกระสุนปืนออกแบบนี้พี่ละท้อใจเลยครับ
คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการไม่ได้คิวไม่เป็นอะไรครับท่านผู้ชม อย่างน้อยการที่เขาดันขึ้นมาไม่ได้เลยก็ถือว่าเป็นผลดีกับเราแล้วครับ
1 minute 37 seconds later.
Grenade. Double kill.
Huh?
Double kill. Grenade.
เฮ้ยการที่เราตัดเขาได้หมดเลย 3 คนเนี่ย ถือว่าแค่นี้เขาก็น่าจะไม่กล้าดันเข้ามาแล้วครับ
คำเตือน เวลาถูกติดตั้งแล้ว คำเตือน ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว ทีมของคุณพ่ายแพ้
Double kill.
ผมขอไม่เสี่ยงก่อนก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชม รอมุมทางสั้นได้เลยครับ เขาก็ยังไม่เดินอยู่ดีแฮะ งั้นรีโหลดกระสุนปืนก่อนก็แล้วกัน
Grenade! Grenade! Grenade!
ผมเริ่มเปิดโปรระเบิดแล้วนะครับท่านผู้ชมขอบอกไว้ก่อนเลย
Grenade!
คนดีคนเดิมเลยนะครับเนี่ย เอ็งไม่เข็ดใช่ไหมครับ ขอตัว reload กระสุนปืนก่อนก็แล้วกันครับท่านผู้ชม ยังดีนะครับเนี่ยที่ผมตัดศัตรูเพิ่มได้อีก1คนครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ